มาจ้า มื้อนี้ยายวรรณจะพามาคั่วกุ้ง กุ้งคั่วเกลือเด้อจ้ะ กินกับส้มตำจ้ะ ยายวรรณก็ใส่รสดีบ้างเล็กน้อยนะจ้ะ เห็นไหม เกลือ แล้วก็ผง ผงนัวจ้ะ บ้างเล็กน้อย คนเข้ากัน อันนี้สูตรของยายวรรณเองนะจ้ะ แต่บางคนก็สิมักใส่น้ำตาลนะจ๊ะ แต่ยายวรรณใส่อย่างละนิดละหน่อยเครื่องปรุง เพราะว่ากุ้งมันมีความเค็มอยู่แล้วจ้ะ ความเค็มของมัน อันนี้เป็นกุ้งน้องเพิ่นซื้อให้เนาะจ้ะเนาะ อันมื้อนี้เป็นวันเกิดยายวรรณ ก็เลยน้องเพิ่นซื้อให้ ขอบคุณทางน้องหลายๆเนาะจ้ะเนาะ จ้า เดี๋ยวมากินนำกันเนาะจ้ะเนาะ ยายวรรณก็จะคั่วให้มันแห้งจักหน่อย เดี๋ยวเรามากินคั่วกุ้งกับส้มตำพร้อมกันเนาะจ้ะ ก็สิมีแกงหน่อไม้แต่เมื่อวานนี้บ้างนะจ้ะ มาแซ่บๆนำกันนะจ้ะ กุ้งคั่วเกลือจ้า กินกับส้มตำแซ่บๆอ่า นี่จ้ะ ตอนยายวรรณคั่วแล้วเนาะจ้ะเนาะ คั่วให้แห้งๆเลยเนี่ยจ้ะ จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะจ้ะเนาะท้องบ่แซ่บ
เจ็บ
บ่
ถ้าเป็นไปได้
ซักเสื้ออยู่บ่นี่
ฉันจะแจ้งไปที่กองบินสัมพันธมิตร
ซักดีแท้
ให้ส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดทำลายน้ำมันในขณะที่กำลังขนส่งข้ามแม่น้ำไป
ทิ้งระเบิดเหรอเพคะ
เราจำเป็นที่จะต้องทำลายมันให้ได้ ไม่ให้มันถูกไปใช้ในสงคราม
ซักบ่บ่ซักสิ
ตอนนี้ญี่ปุ่นกำลังอ่อนแอ ยิ่งเราตัดกำลังมันได้เท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเสียขวัญมากเท่านั้น สิ่งที่ฉันต้องการ